รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ เจ็ด นะคะ ซึ่งรายการของเรายังเน้นการสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ รวมถึงติดตามสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งเศรษฐกิจและสังคมให้เข้าใจได้ง่ายๆ โดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะ คุณผู้ชมคะความผันผวนของราคาน้ำมันในตลาดโลกตอนนี้เรียกว่าเป็นวิกฤตไปทั่วโลกแล้ว และส่งผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกด้วยนะคะสำหรับประเทศไทยเราเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก เฉพาะ สอง เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เราเพิ่มการนำเข้าน้ำมันมากถึงร้อยละกว่า แปดสิบสอง ทีเดียวค่ะและสาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็มาจากหลากหลายปัจจัยด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมการผลิตของกลุ่ม โอเปก และชาติพันธมิตรหรือว่า โอเปก พลัส นะคะ รวมไปถึงข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านที่ยังไม่ได้ข้อยุติ ซ้ำเติมไปด้วยสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยืดเยื้อมานานหลายเดือนด้วยกันค่ะ ส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบปรับตัวสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ในรอบ สิบ ปี อัตราเงินเฟ้อก็เพิ่มขึ้นทั่วโลกนะคะ และแน่นอนส่งผลต่อราคาสินค้าอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะในบ้านเราที่ไม่เว้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากว่าน้ำมันดีเซลเป็นต้นทุนในภาคการผลิตและภาคการขนส่งนั่นเองนะคะ และถึงแม้รัฐบาลไทยนะคะจะตรึงราคาน้ำมันดีเซลซึ่งเป็นพื้นฐานการผลิตที่สำคัญเอาไว้ที่ราคาลิตรละไม่เกิน สามสิบ บาทจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ก็ตาม แต่ก็ยังมีคำถามสำคัญว่าแล้วหลังจากนั้นจะบริหารจัดการอย่างไรนะคะ ราคาน้ำมันในตลาดโลกจะปรับตัวสูงขึ้นอีกหรือไม่ คนไทยรัฐบาลไทยจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร และจริงหรือที่คนไทยใช้น้ำมันแพงกว่าชาติอื่นๆในอาเซียนพักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเรามาหาคำตอบกับ The Key ของเราในวันนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันหลายคนบอกว่าโอ้ยฟังข่าวราคาน้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นบ่อยครั้งมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอลนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันอย่างที่เกริ่นไปแล้วในช่วงต้นรายการเรื่องของทำไมราคาน้ำมันจึงแพงแพงขึ้นเพราะเหตุใดมีปัจจัยอะไรคนไทยใช้น้ำมันแพงกว่าประเทศอื่นหรือไม่จริงๆโครงสร้างราคาน้ำมันประกอบไปด้วยอะไรภาครัฐแก้ปัญหาอย่างไรบ้างวันนี้เราจะมาพูดคุยกับ The Key ของเราในวันนี้กันค่ะคุณชาญศิลป์ ตรีนุชกรนะคะท่านเป็นผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนค่ะและที่สำคัญนะคะท่านเป็นอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนให้เกียรติมาพูดคุยเรื่องของราคาพลังงานและน้ำมันของเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณชาญศิลป์ค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงราคาดิฉันคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นภาพรวมของการใช้พลังงานของทั้งโลกและประเทศไทยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตที่ผ่านมากับปัจจุบันเนี่ยความต้องการมันมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วปริมาณของน้ำมันจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยนะคะมันเหลือมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอยากให้คุณชาญศิลป์ฉายภาพให้เห็นนิดนึงค่ะ
จะเรียนอย่างนี้ครับคุณเมย์ครับพลังงานของโลกเนี่ยมันต้องมาจากต้นกำเนิดพลังงานก่อน
ค่ะ
ต้นกำเนิดพลังงานในอดีตเดิมเลยในเมื่อสองสามร้อยปีเนี่ยก็คือฟืน
ค่ะ
ถ่านหินถูกไหมครับ หลังจากนั้นก็กลายเป็นน้ำมัน น้ำมันเนี่ยตอนสมัยที่ปตท.เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยน้ำมันเป็นพระเอกเพราะน้ำมันเนี่ยแต่ก่อนนี่มีแต่บริษัทน้ำมันต่างชาติปตท.เข้ามา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มาทำในเรื่องของการตลาดต่างๆตอนหลังเนี่ยนะครับแก๊สธรรมชาติมาทดแทนเพราะแก๊สธรรมชาติจะสะอาดกว่า
ค่ะ อือฮึ
แล้วเนี่ยแก๊สธรรมชาติเนี่ยก็มาทดแทนน้ำมันเตาที่ไปทำไฟฟ้านะครับที่ไปทำโรงงานอุตสาหกรรมวันนี้แก๊สธรรมชาติ ประเทศไทยใช้อยู่ประมาณทักเกือบเกือบ ห้าพัน ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันหรือเทียบเท่าประมาณสักหนึ่งล้านบาร์เรลเศษ น้ำมันก็ประมาณสักหนึ่งล้านบาร์เรลเศษ
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นแค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกทั้งแก๊สและน้ำมันรวมกัน
ราคาน้ำมันตลาดโลกทุกวันนี้ก็แพงขึ้นทำให้เราต้องแพงขึ้นด้วยปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันตลาดโลกแพงขึ้นทุกวันนี้มาจากอะไรเพราะหลายคนอ๋อรัสเซียยูเครนทำสงครามกันหรือเปล่าราคามันถึงเด้งมาเกินร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเนี่ยค่ะ
คือจากประสบการณ์ที่มีมาเกือบสี่สิบปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การปรับเปลี่ยนราคาของตลาดโลกเนี่ยมันควบคุมไม่ได้จริงๆแล้วก็มีบางปัจจัยซึ่งเดี๋ยวผมคงจะเล่าให้ฟัง
อืม ค่ะ
ว่าเป็นยังไง แต่ว่าเข้ามาถึงภาพน้ำมันเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย การผลิตน้ำมันเนี่ย โดยส่วนใหญ่วันนี้ยังผลิตโดยกลุ่ม โอเปก สิบห้า ประเทศ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ supply อยู่ประมาณถ้าเกือบเกือบ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วซาอุดิอาระเบียก็อยู่ในหนึ่งในกลุ่ม โอเปก ที่เป็นจำนวนใหญ่ที่สุด
ค่ะ
นะครับนอกนั้นก็จะเป็น non โอเปก พวกคาซัคสถานพวกเม็กซิโกพวกมาเลเซียนะครับแล้วก็จะมีรัสเซีย แล้วก็อเมริกาเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ สองพันแปด เนี่ยเขาเริ่มมี shale oil shale gas
อือฮึ
เขาเริ่มส่งออกน้ำมัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำมันดิบ เขาพยายามจะผลิต นะครับโดยจากประเทศเราเหล่านี้แล้วก็น้ำมันดิบเนี่ยเขาเรียก liquidity สูงมาก คือลงเรือเรือขนาดใหญ่
ค่ะ
ที่ไหนที่ไหนสามารถค้าขายได้แล้วเรือแล่นไปได้มีท่าเรือก็สามารถเปลี่ยนได้เลย
ค่ะ
มีการเทรดมากมาย
อืม
ที่สิงคโปร์ มีคนที่เทรดตรงนี้ประมาณเกือบเกือบ สองถึงสามร้อย เจ้า
ค่ะ
สองถึงสามร้อย รายขนาดใหญ่ เพราะนั้นเพราะสิงคโปร์เป็นหลักของ hub ในเอเชียแปซิฟิก และทุกคนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ก็ต้อง benchmark
อืม
ที่สิงคโปร์
อ้างอิงราคาสิงคโปร์
อ้างอิงสิงคโปร์เพราะมันมีการค้าขาย transaction จำนวนมากที่นั่น
ค่ะ เออ ก็มีคนตั้งข้อ ข้อ ข้อสังเกต เราก็มีโรงกลั่นของเราเอง ทำไมเราต้องไปอ้างอิงราคาสิงคโปร์
โรงกลั่นเราเองเนี่ยรวมๆกันแล้วประมาณไม่ถึงสองล้านบาร์เรลแต่ของเขามีโรงกลั่นประเทศเขานิดเดียวคนทักสองล้านสองล้านคนนะ
อา ค่ะ ค่ะ อือฮึอือฮึ อือฮึ
ประเทศเขานิดเดียวแต่ว่าเขาเป็นโรงกลั่นเพื่อส่งออก
ค่ะ
เขามีโรงกลั่นรวมๆกันเกือบๆผมว่าเข้าใจไม่ผิดประมาณ สาม สี่ ห้า ล้านบาร์เรลเนี่ยประมาณนี้เขามีโรงกลั่นขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ๋อ ก็ทำให้เหมือน
แล้วก็มีผู้ค้าจำนวนมาก
หลายประเทศก็เลยต้องไปใช้ราคาอ้างอิงสิงคโปร์เช่นเดียวกันอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็มีตัวแทนการค้าทั้งหลายทั้งปวงทั้งญี่ปุ่นทั้งจีนทั้งเกาหลีทั้งของคนไทยเนี่ยกลุ่มปตท.ก็มีตัวแทนการค้าที่นั่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการเทรดนะครับทั้งน้ำมันดิบทั้งน้ำมันสำเร็จรูปที่สิงคโปร์
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันตลาดโลกเวลามันจะขึ้นมันจะลงเนี่ย เอา เอาตอนนี้เลย ให้เห็น ให้คุณผู้ชมเห็นภาพด้วย
ครับ
ราคามันขึ้นลงจากปัจจัยอะไรคะ
คือคืออย่างนี้ครับคือเท่าที่ผมเคย ตอบคำถามเรื่องนี้กับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อือฮึ ค่ะ
นะครับให้เข้าใจ นะครับให้เข้าใจ ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์ราคาคือ
ค่ะ
demand supply
อะฮะ ค่ะ
ราคาคือ demand supply ตัดกับ supply ราคา
อืม
ก็คือปริมาณที่
อืม
ทั้ง supply และ demand ต้องการเท่านั้นเองนั่นคือราคา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจัยที่กำหนด ราคาวันนี้มันไม่ใช่ปัจจัยเรื่องของผู้ผลิตกับผู้ซื้อ
ค่ะ
มีความต้องการเท่านั้น มันมีปัจจัยเช่น เช่นปัจจัย เศรษฐกิจ
อือฮึ
ปัจจัย pandemic ที่เกิดขึ้น
อือฮึ
พอ pandemic ที่เกิดขึ้นที่ท่านจำได้ก็คือเมื่อ
ค่ะ
สองพันยี่สิบ เนี่ย ราคาน้ำมันมันลงเหลือ สิบสาม เหรียญ
อาใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าจำได้ แล้วราคาน้ำมันที่ซื้อล่วงหน้าติดลบด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เพราะมันต้องรีบส่งมอบ
ค่ะ
ต้องฟังนะครับมีราคาซื้อล่วงหน้าและติดลบ
อืม ค่ะ
เริ่มมีราคาซื้อล่วงหน้าปัจจัยที่สองก็คือปัจจัยเขาเรียก
อืม
fund flow
ค่ะ
อย่าลืมนะครับกองทุนกองทุนทั้งหลายกองทุนของคนที่มีอายุ
อืม
pension fund กองทุนน้ำมันกองทุนทั้งหลายเนี่ยมีจำนวนใหญ่มหาศาล
ค่ะ
ใหญ่หลายเท่ามากกว่า จี ดี พี ประเทศไทย ก็ไปเก็งกำไร
ค่ะ
ซื้อ paper ประมาณหนึ่งสัญญาเท่ากับ หนึ่งพัน บาร์เรล
อืม
ซื้อเข้าไปก็เหมือนกับถ้าเกิดเป็นนักเศรษฐศาสตร์คือมี demand เทียมเข้าไป
ค่ะ
ไม่มีของจริงมี paper ว่าอีกสามเดือนอีกหกเดือน
อะฮะ
จะต้องส่งมอบน้ำมันยังไงแต่ซื้อเข้าไปก่อน
ค่ะ
เหมือนซื้อทองในตลาดหุ้นนี่คือตลาดล่วงหน้า
อา ย อย่างที่เราได้ยินตามข่าวก็จะได้ยินคำว่าสัญญาซื้อขายน้ำมันล่วงหน้าประมาณนั้น
ถูกต้อง
อือฮึ
ซึ่งอันเนี้ยเขาทำกันมาประมาณเกือบเกือบสี่สิบปีแล้ว
ค่ะ
ก็คือ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับตลาดไดเมกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ราคาน้ำมันผู้ที่มี
ค่ะ
fund flow มีเงินก็เข้าไปซื้อพอไปซื้อเนี่ยพื้นฐานโดยโดยปกติแล้วเนี่ยพื้นฐาน
ค่ะ
demand supply ปกติอาจจะราคาหกสิบเหรียญเจ็ดสิบเหรียญ
อืม
แต่มันสามารถดึงไปได้ถึงร้อยกว่าเหรียญ
ค่ะ
นะครับสังเกตได้เลยตอนนี้ถ้าท่านไปดูนะว่าไอ้ fund flow ตัวนี้การซื้อน้ำมันล่วงหน้าเนี่ยมีกี่แสนสัญญาที่ซื้อเข้าไปมากกว่าขาย
อือฮึ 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 อือฮึ
นั่นคือหมายความว่ามันจะมี demand เข้าไปเยอะมาก
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เป็นปัจจัยที่เราควบคุมยากมาก
อือฮึ
เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยใช้น้ำมันเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลก
ค่ะ
และเราก็ต้องซื้อตามราคานั้นมันนั้นไม่มีใครขายให้เรา
ค่ะ
นะครับนั่นคือประเด็นที่สำคัญปประการอีกประการหนึ่งคือเรื่องเรื่องของ
ค่ะ
geopolitics ที่มันเกิดขึ้นวันนี้ก็คือเรื่อง
ค่ะ
geopolitics การเกิดสงคราม
อืม
การเกิดการขัดแย้งกันมันเกิดอะไรขึ้นครับมันทำให้เกิดรัสเซียเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาผลิตน้ำมันดิบประมาณทักสิบล้านบาร์เรลคือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก
ค่ะ
โลกประมาณร้อยล้านง่ายๆของเขาผลิตสิบล้านรัสเซียเนี่ยผลิตสิบล้านเนี่ยแต่รัสเซียเนี่ยโดนตัดเรื่อง SWIFT code ในการซื้อขายด้วยการโอนเงิน
ผ่านธนาคารกลางโลก
ผ่าน SWIFT ผ่านธนาคารกลาง
ค่ะ
เขาโดนตัดปั๊บพอโดนตัดปั๊บการซื้อขายก็ไม่เกิดขึ้นมีเกิดการ sanction แต่เห็นไหมครับยุโรปอเมริกาไม่กล้า sanction เรื่องพลังงานกับรัสเซีย
อือฮึ
ยกเว้นเรื่อง SWIFT code
ค่ะ
แต่ตอนหลังเนี่ยเขาก็แก้ไขเยอรมันก็พยายามแก้ไขเรื่อง SWIFT code ในการ
อืม
ในการติดต่อกับแก๊สพรมแบงค์ให้ออกมาเป็นลักษณะของจ่ายเงินเป็นยูโรให้แก๊สพรมแบงค์แก๊สพรมแบงค์จ่ายเงินเป็นเป็นเอ่อรูเบิลให้กับแก๊สพรมที่ขายแก๊สเข้าไปในยุโรป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย geopolitics มันก็มีผลทำให้การ short ของน้ำมันไปช่วงหนึ่ง แต่ว่าน้ำมันเนี่ยประเดี๋ยวเนี่ยจากประสบการณ์นะ
อืม
ไม่เกิน สองสาม เดือน
ค่ะ
เดี๋ยวก็พยายามปรับตัวได้
ค่ะ
เพราะทำไมต้อง สองสาม เดือนครับ กว่าที่จะคนจะเริ่มขุดเจาะได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
กว่าที่จะลงกันที่ตอนนี้บางบางโรงเริ่ม shutdown ตาม seasoning เริ่มกลับขึ้นมา
ค่ะ
กว่าที่จะคนเนี่ยช่วงหน้าหนาวใช้ heating oil เยอะตอนนี้เริ่มใช้น้อยลง
อ๋อ
นะครับการความต้องการใช้น้อยลงเนี่ยแล้วก็ตอนหลังเข้าหน้าฝนเนี่ยมันก็ค่อยๆ future market เนี่ยของน้ำมันเนี่ยน่าจะต่ำกว่าร้อยเหรียญ
อือฮึ
ในอีกสัก สองสาม เดือนข้างหน้า
คือเหมือน supply กับ demand เริ่มหันหน้าเข้าหากันมากขึ้นราคามันก็จะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
มีการปรับตัวลดลงมากขึ้น
ถูกต้องครับ เพราะว่าการขนน้ำมันดิบ มันไม่ได้ขนผ่านท่อ
ค่ะ
มันต้องขนผ่านเรือ
เรือ ค่ะ
ที่เป็น efficient ที่สุด
ค่ะ ค่ะ
และที่ไหนมีท่าเรือ แต่ถ้าไม่ได้ไปโดนทำลายด้วยสงครามนะ
อืม ค่ะ
ซึ่งโดนในสมัยสงครามก็คงเป็นบางประเทศเท่านั้นเองแต่ว่าตรงเนี้ยก็เดี๋ยวเขาจะปรับตัวได้เอง
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นจากที่ฟังคุณชาญศิลป์ราคาน้ำมันโลกเนี่ยมันสวิงหรือมันผันผวนมันปรับตัวปัจจัยหลักๆเอาแน่นอนสัญญาซื้อขายล่วงหน้า
ครับผม ใช่ครับ
น้ำมันดิบที่ก็ค่อนข้างต้องเป็นความเชื่อมั่นในอนาคตและเป็นการคาดการณ์นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของ geopolitics ซึ่งก็ตอนนี้สงครามรัสเซียยูเครนเราก็รู้กันอยู่ว่าเป็นปัจจัยหลักแต่อีก สองสาม เดือนน่าจะมีการปรับตัวได้ดีขึ้น แต่ถ้าจะถามบ้านเราล่ะคะโครงสร้างราคาน้ำมันบ้านเราค่ะคุณชาญศิลป์เมื่อเรารับน้ำมันดิบมาแล้วแน่นอนนะใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้น้ำมันดิบเนี่ยมันต้องเป็นส่วนสำคัญเกินครึ่งแหละ แต่จริงๆมันประกอบด้วยองค์ประกอบอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับผมว่าภาครัฐเนี่ยเขามองว่า มันต้องเลือกเลือก segment ก่อน
อืม
ถ้าเราเห็นว่า segment ที่ใช้น้ำมันมากๆก็คือ segment การขนส่ง นะครับภาคอุตสาหกรรมเนี่ยใช้น้ำมันวันนี้เริ่มน้อยลงใช้แก๊สมากขึ้น
ค่ะ
ภาคขนส่งเนี่ยต้องแยก segment อีก
ค่ะ
segment ภาคขนส่งเนี่ยคนจนๆจริงๆเนี่ย ไม่สามารถมีรถได้
ค่ะ
อันนี้ต้องยอมรับ
อืม ค่ะ
คนชั้นกลางขึ้นไปมีรถได้มีรถส่วนตัวได้
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นภาระจะเป็นภาระเยอะ นะครับ รัฐบาลเนี่ยเขาเอ่อก็พยายามดูว่าภาคที่กระทบกับเศรษฐกิจในการผลิตก็คือการขนส่งด้วยรถบรรทุก
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะครับรถบรรทุกก็มีการเจรจากันคุยกันก็มีการไม่ให้ราคาเกินสามสิบบาท
อันนี้ดีเซล
อันนั้นดีเซล
อ่า ค่ะ
ก็รถบรรทุกคือดีเซลอย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ อือฮึ
รถสำหรับรถรถรถเอ่อรถเอ่อส่วนบุคคลเนี่ย
เบนซิน
เบนซินต่างๆเนี่ยก็ปล่อยราคา float
ใช่ค่ะประกาศเกือบทุกวันเลยค่ะขึ้นขึ้นลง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 ขึ้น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 
นะครับ ปล่อยราคา float ขึ้นขึ้นลงแต่ท่านจะเห็นเลยครับท่านจะเห็นเลยว่า วันนี้รถยังวิ่งอยู่เต็มไปหมดเลย
อือฮึ อือฮึ
ทั้งที่ราคาขึ้น
ค่ะ
แสดงว่า แสดงว่าน้ำมันที่ใช้กับรถยนต์ที่เป็นที่เป็นส่วนบุคคลเนี่ย
อือฮึ
เป็นน้ำมันที่คนอาจจะมีทางเลือกได้น้อย แต่ตอนหลังเนี่ยผมคิดว่ามันยังดีกว่า ตอน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่เศรษฐกิจแย่เลย
อืม
ต้มยำกุ้ง
ค่ะ
ถนนบนรถถนนเนี่ยโอ้ว่างเลย
อืม
เพราะว่ารายได้ไม่มี
ค่ะ
วันนี้คนยังมีรายได้
อืม
คนยังพอแอบสอบได้
ค่ะ
แล้วนโยบายที่สำคัญ ผมจะเรียนว่าโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ย ที่สำคัญเนี่ย ประกอบไปด้วยอะไรนะครับ โครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ย อันดับที่หนึ่งคือราคาหน้าโรงกลั่น
อือฮึ
ราคาหน้าโรงกลั่นมันเข้าไปตั้งประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง
ค่ะ
นะครับ แล้ว top up ด้วยภาษีสัมปทานมิตรและเทศบาล นะครับ ก็แล้วแต่บางอันก็ สามสิบ กว่า บางอันก็ สี่สิบ อะไรต่าง นะครับอันนี้ก็คือรัฐบาลกำหนดแต่วันนี้พยายามลด
อืม อืม
รัฐบาลพยายามใช้เครื่องมือเนี่ยลดลง
อืม
มีกองทุนน้ำมัน
ค่ะ
ภาษีมูลค่าเพิ่ม กองทุนเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์พลังงาน
ค่ะ
แล้วก็มูลค่าเพิ่ม แล้วก็ค่าการตลาด
อือฮึ
นะครับ รัฐบาลพยายามบริหารจัดการ พวกภาษีต่างๆให้มินิมัลที่สุด
อืม ค่ะ ค่ะ นิดนึงค่ะตรงนี้ คือดิฉันก็ฟังข่าวมา ฟัง เอ็น จี โอ มา แต่อาจจะไม่ได้อยู่ในแวดวงน้ำมันมา เรียนถามความเห็นของคุณชาญศิลป์ว่าจริงๆเนี่ย ในส่วนของภาษีตรงนี้เขาบอกว่า โอ้โห เก็บภาษีทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยนะคะ ทั้ง แวต ทั้งสรรพสามิต ทั้งภาษีเทศบาล ทั้งภาษีหน้าโรงกลั่นอะไรก็ตาม มัน ห้าถึงแปด บาทต่อลิตรนี่มันสูงเกินไปไหมคะ
คืออย่างนี้ครับ เกินไปไม่เกินไป มันขึ้นอยู่กับความสามารถในการซื้อ
อืม
ของประชาชน
ค่ะ อืม
จะเรียนว่าอย่างนี้ หลายๆคนบอกว่าประเทศไทยเนี่ยขายน้ำมัน
ค่ะ
สูงมากเลย และโดยเฉพาะสูงกว่ามาเลเซียกับบรูไน
ใช่ ใช่
จะเรียนว่าอย่างนี้ จะเรียนว่ามาเลเซียเนี่ยประชากร
ค่ะ
สามสิบ กว่าล้าน และมีน้ำมันที่ขุดเจาะ และก็สามารถใช้ได้ของตนเอง
ค่ะ
เพียงพอ
อืม
บรูไนมีแก๊สประชากรน่าจะล้านกว่าคน
ค่ะ
และขุดเจาะได้ของตนเอง ประเทศไทยเนี่ย ราคาน้ำมัน ถ้าเกิดวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่เขาเขียนมาเนี่ยนะ สามสิบแปด บาทสำหรับเบนซิน
ค่ะ
เมียนมาเกือบเกือบ สามสิบแปดบาทห้าสิบ
ค่ะ
อินโดนีเซีย สี่สิบ เวียดนาม สี่สิบเอ็ด ฟิลิปปินส์ สี่สิบสี่ กัมพูชา สี่สิบแปด
ค่ะ
ลาว ห้าสิบเจ็ด สิงคโปร์ เจ็ดสิบสี่ สิงคโปร์แพงกว่าไหม
เออ แพงกว่าเยอะเลยค่ะ
แพงกว่าเยอะเลย
ค่ะ
ทำไมล่ะ เพราะสิงคโปร์เนี่ย จี ดี พี per capita
อื ม
โดยเฉลี่ยแล้วเงินเดือนก็สูงกว่าคนไทย
ค่ะ
สิงคโปร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องให้ใช้น้ำมันเนี่ยแพงเนื่องจากว่าเขามี mass transit
ค่ะ
อยากให้คนขึ้น mass transit
อือฮึ
เพราะยิ่งใช้รถ รถก็ยิ่งแพงหนักเลย คุณจะซื้อรถ คุณต้องมีใบจอง
อือฮึ
คุณต้องมีที่จอดรถ
อืม
คุณต้องเสียค่าเข้าสถานที่บางอันที่เขามี limit ไม่ให้คุณเข้า
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้ แล้วแต่นโยบายของแต่ละประเทศ แล้วแต่ขนาดของประเทศ
อืม
แล้วแต่ location ของประเทศ สิงคโปร์ควรจะ ราคาน้ำมันถูกประเทศไทยนะ
อืม
ควรจะ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดเรานำเข้าน้ำมันดิบมันต้องผ่านสิงคโปร์ก่อนเขาส่งเขาถูกกว่าเราอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
โรงกลั่นเขาก็ขนาดใหญ่กว่า
ค่ะ
ยูนิตของโรงกลั่นเขาน่าจะถูกที่สุด
แล้วเป็นราคาอ้างอิงที่เราใช้ด้วย
และเป็นราคาอย่างนี้เราใช้
<laughs> ค่ะ
เขาควรจะถูกกว่าแต่ไม่ใช่
อืม
ราคาหน้าปั๊มเขาเจ็ดสิบสี่บาทสำหรับเบนซินดีเซลเขาหกสิบเก้าบาท
อืม
ดีเซลเรายี่สิบเก้าบาทสามสิบไม่ถึงสามสิบบาทนี่แสดงว่ากลไกของการบริหารของรัฐเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ดูแลแต่จะดูแลอย่างนี้ตลอดไป
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้ครับเพราะต้องให้กลไกมัน
โอเค
มีการ ทำกลไกการตลาดเอง
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงแรกเนี่ยดิฉันคิดว่าคุณผู้ชมเห็นภาพเรื่องของที่มาที่ไปราคาน้ำมันแล้วก็ราคาน้ำมันตลาดโลกโครงสร้างราคาน้ำมันประเทศไทยบ้านเราประกอบไปด้วยอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะคะเราฉายภาพให้เห็นแล้วพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะมาดูกันว่าเอ๊ะแล้วทิศทางในอนาคตของราคาน้ำมันคุณชาญศิลป์บอกไปบ้างแล้วว่าอีก สองสาม เดือนราคาน่าจะปรับลดลงแต่ภาครัฐเองก็มีนโยบายในการที่จะช่วยอุดหนุนราคาน้ำมันทั้งเบนซินทั้งดีเซลเนี่ยนะคะทุกวันนี้เนี่ยอย่างจำกัดเหมือนกันจะประคับประคองกันไปถึงแค่ไหนแล้วราคาน้ำมันจะต้องลอยตัวตามราคาตลาดโลกจริงๆหรือไม่พักสักครู่ช่วงหน้ามา unlock ประเด็นกันค่ะคุณผู้ชมคะและก่อนที่เราจะไป unlock ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะคะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการค่ะและถ้าคุณผู้ชมตอบถูกก็จะเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ไปนะคะสัปดาห์นี้หนังสือที่มีชื่อว่าผู้หญิงกับการสร้างสันติภาพในเอเชียโดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะและสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราตั้งคำถามว่ารัฐบาลจะตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ในช่วงไม่เกินสิ้นเดือนเมษายนนี้ที่ราคาลิตรละไม่เกินเท่าไหร่คะระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะไม่เกินลิตรละยี่สิบห้าบาทและข้อที่สองไม่เกินลิตรละสามสิบบาทถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วส่งเข้ามาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะอยู่ในช่วง unlock กันแล้วนะคะเราจะมองไปข้างหน้าทิศทางราคาน้ำมันค่ะรวมถึงเราจะปรับตัวรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรยังคงพูดคุยกับ The Key ของเราในวันนี้นะคะคุณชาญศิลป์ ตรีนุชกรค่ะคุณชาญศิลป์คะแล้วเราพูดกันไปแล้วว่าคาดการณ์ว่าในอีก
ครับ
สองถึงสาม เดือนราคาน้ำมันน่าจะลงเนื่องจาก supply กับ demand น่าจะมาเจอกันมากขึ้นแต่มันมีปัจจัยเสี่ยงอื่นของโลกที่อาจจะทำให้ราคามันขยับสูงขึ้นไปมากกว่านี้ไหมคะ
ครับถ้าหากว่า การรบของรัสเซียยูเครนแล้วมันมีผลกับพวกกลุ่มนาโต้ในยุโรปเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นประเด็นขึ้นมาได้ถ้ายืดเยื้อถ้ายืดเยื้อ แต่ถ้าเกิดไม่ยืดเยื้อการปรับตัวก็จะดีขึ้น ราคาน้ำมันเมื่อกี้ผมก็ดูว่าราคาน้ำมันตลาดโลกล่วงหน้าเนี่ย เมื่อวันที่สิบห้าเมษายนที่ดูมาแล้วเนี่ยมันก็ประมาณสักเกือบเกือบร้อยร้อยเศษเศษบวกลบนิดหน่อยแล้วก็
ค่ะ อา
จะไปต่ำกว่าร้อยไปปลายปีนู่นเลยนะครับก็ค่อยๆลง ซอฟลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่ามีประเด็นเรื่องสงครามโลกจริงๆอันนั้นเป็นอีกประเด็นละว่าว่าว่าแต่ละประเทศ
อา ค่ะ
แต่ละประเทศที่เขามีสำรองเชิงเชิงกลยุทธ์ไอ้พวกเนี้ยแต่ละประเทศก็อาจจะอยู่บางประเทศอยู่หกเดือนบางประเทศอยู่สองเดือนบางประเทศอยู่ เกือบปีและบางประเทศก็จะมีฐานของน้ำมันกับแก๊สในประเทศเขา
ค่ะ
ซึ่งประเทศพวกนี้ก็จะอยู่รอดได้เรื่องพลังงานนะแต่เรื่องอื่นอันนี้อันนี้อีกอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ปัจจัยที่ผมบอกแล้วแปดปัจจัยเนี่ยวันนี้กลายเป็นปัจจัยเรื่องของ geopolitics เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็ปัจจัยเรื่อง Fund Flow Fund Flow เนี่ยเขาบางผมได้ยินว่าบาง fund เนี่ยใช้ เอ ไอ
อืม
ตั้งอัลกอริทึมไว้เลยแล้วถึงจังหวะปั๊บขายถึงจังหวะปั๊บซื้ออะไรเงี้ยมันทำให้ราคาน้ำมันมันปั่นป่วนพอสมควร
อือฮึ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ ขออนุญาตถามสุดท้ายด้วยว่าจริงๆเราผ่านวิกฤตมาต้มยำกุ้งอะไรอย่างที่คุณชาญศิลป์บอกนะคะ คือเมื่อต้นปีเนี่ยทางกระทรวงพลังงานเนี่ยก็ออกมาบอกเราว่าคือถ้าราคามันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลไปเรื่อยๆเนี่ยเงินกองทุนเราอาจจะสามารถที่จะอุดหนุนได้โดยถึงสักประมาณพฤษภาคมหลังจากนั้นอาจจะต้องปล่อยลอยตัวบ้าง แต่ณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยดูแล้วเนี่ยคุณชาญศิลป์คิดว่าเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาไหมแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ปล่อยลอยตัวจริงๆเนี่ยควรจะบริหารจัดการอย่างไรคะ
แต่ก่อนเราเคยทานข้าวไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเราทานข้าวเนี่ยข้าวแกงหรือก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ค่ะ
มันชามละสามบาทห้าบาททำไมผมเด็กๆวันนี้ข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่
โอ้โห สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า นะครับบางทีเรากินข้าวบางมื้อเนี่ยหลายร้อยก็มีเป็นพันก็มี
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การปรับตัวธุรกิจเนี่ย
อือฮึ
ปล่อยให้เอกชนเดี๋ยวเอกชนจะปรับตัวเพียงแต่ว่าเวลามาใหม่ๆมันจะช็อก
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
แล้วปรับตัวไม่ทันแต่ถ้าเกิดทอดเวลาแล้วบอกล่วงหน้าทำให้เข้าใจเนี่ยราคาต่างๆค่อยๆปรับขึ้น
อือฮึ
แต่ขึ้นแล้วคุณต้องลงบ้างนะคือถ้าเกิดราคาพลังงานลงก็ต้องลงนะ
อืม ค่ะ
มันถึงจะสามารถปรับ adjust ธุรกิจบางธุรกิจเขาสามารถมี สูตรค่าขนส่ง
อืม
ถ้าค่าขนส่งอยู่ระหว่างนี้ถึงระหว่างนี้
อืม
ราคาน้ำมันอยู่ อยู่ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทค่าขนส่งคุณเป็นแบบนี้นะถ้าราคาน้ำมันอยู่สามสิบบาทถึงสามสิบห้าบาทค่าขนส่งเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีกลไกในการปรับตัวธุรกิจเขาก็อยู่ได้
ค่ะ
ปัญหาคือเราอย่ายืนนิ่ง
อืม
ถ้ารัฐบาลยืนนิ่ง เซ็ตราคาโดยให้ทุกอย่างขาดทุน
อือฮึ ค่ะ
รัฐบาลเอาเงินที่ไหนมาเติมอะครับ ก็ต้องปรับตัว แต่ว่าต้องช่วยชดเชย
อืม
กับคนที่ไม่มีความสามารถในการในการสร้างรายได้ท
ค่ะ อืม
ี่ ดีในช่วงหนึ่ง เพื่อให้สามารถอยู่รอดได้
ค่ะ สุดท้ายแล้วฟังคุณชาญศิลป์แล้วมันอยู่ที่สองคำก็คือเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ
และเรื่องของ demand supply ทั้งในส่วนของภาครัฐแล้วก็ในส่วนของผู้ใช้น้ำมันอย่างเรา
ใช่ ครับ
ก็ต้องดูแลตัวเอง <laughs> ดูแลเงินในกระเป๋าไปด้วยนะทุกวันนี้นะคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ The Key ของเราในวันนี้นะคะคุณชาญศิลป์ ตรีนุชกรที่ให้เกียรติมาฉายภาพให้เราเห็นและเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างราคาน้ำมันและสาเหตุของราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้นและมองเห็นอนาคตและการเตรียมตัวค่ะขอบพระคุณค่ะคุณชาญศิลป์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะอย่าลืมติดตามรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่เจ็ดนะคะซึ่งเราปรับเนื้อหารายการให้เข้มข้นชัดเจนวิเคราะห์ทั้งสถานการณ์ในประเทศไทยและสถานการณ์จากทั่วโลกค่ะจากมุมมองของแขกรับเชิญที่ครบองค์ความรู้ตอบโจทย์ประเทศนำเสนออย่างกระชับนะคะและจะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวและเข้าใจได้ง่ายๆจริงๆค่ะและคุณผู้ชมคะรายการ The Key ของเรานะคะยังคงเป็นความร่วมมืออย่างต่อเนื่องค่ะของสถาบันพระปกเกล้าสถานีโทรทัศน์รัฐสภาและสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ The Key ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณชาญศิลป์ดิฉันชนิดนันท์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ